สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวหน้าบ้านอีสานแซ่บๆจะมา แนะนำวิธีโอแมน <laughs> จะมาแนะนำวิธีห่อแหนมเนาะค่ะแบบโฮมเมด เพราะว่าเป็นแขกทำเองเนาะ ห่อยังไงให้ออกมาอร่อยเนาะค่ะจริงๆแล้วมันก็อยู่ที่การปรุงด้วยเนาะค่ะการห่อก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่า แหนมเนี่ยเราจะต้องห่อให้แน่นๆมันถึงจะอร่อยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ห่อแบบใบตองนะคะห่อแบบใส่เป็นถุงพลาสติกเนาะ รีดลมออกให้หมดนะคะ คือดันดันให้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะ ดันให้แน่นๆแล้วก็พับ พับลงมาหนึ่งหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็พับไปอีกครึ่งนึงค่ะ กดเข้าไปให้แน่นๆนี่ค่ะ แล้วเราก็ใช้หนังยางมัดนะคะ มัดตรงนี้ สองรอบ แล้วก็ฝั่งนี้อีกสองรอบ จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ คือแหนมเนี่ยจะให้แน่นๆนะคะ ไม่ให้มีอากาศเนาะ ถึงจะอร่อยนะคะ แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้ นี่ค่ะ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ แต่สูตรวิธีทำแหนม ครัวหน้าบ้านได้แจกเอาไว้แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะ อยู่ในช่องแดงค่ะ ก็คือช่องครัวหน้าบ้านอีสานแซ่บๆ แต่ว่าในใน Facebook น้องเก่งจะไม่ได้ลงนะคะ เพราะว่ามันมีคำพูดที่ ค่อนข้างที่จะเจาะจงลงไปเนาะ ก็เลยไม่ได้เอาไปลงที่ Facebook ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากได้สูตรทำแหนมให้ไปดูในช่องแดงนะคะ ครัวหน้าบ้านอีสานแซ่บๆจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ